สวัสดีค่ะ วันนี้ลอล่าสาวบ้านนานะคะ พามาเยี่ยมน้องหมูนะคะ ที่ว่าน้องเขาขา บวมนะคะ นี่ค่ะ ยังไม่ได้ทำการตอนเลยเนาะ ขาเขาก็ยังไม่หายดีนะคะ ยังเป็นอย่างนี้อยู่ แต่ว่าเราก็ต้องเลี้ยงไปเนาะว่าคอยดูไปว่า เขาจะโตให้ไหมนะคะ ตอนนี้เขา ยังไม่ได้ตอนค่ะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมโตเท่า โตก็โตถือว่าโตขึ้นเยอะอยู่นะคะ น้องเขามานี่เร็วลูกมา มาหาแม่หน่อยเร็วๆมานี่เร็ว มานี่เร็ว มาแล้วมาแล้วมามามา ดูว่าเขาจะชินมือไหมนะคะ เห็นไหมเห็นไหม มาหาแม่มามา โอเคมาแล้วนะคะ น้องเขาจำมือได้แล้วเนาะหลายตัวเลยทีนี้ นี่ค่ะเขาแข็งแรงอยู่เนาะ มานี่ลูก ก็ต้องเลี้ยงไปนะคะ เพราะว่าเขาบ้านนอกของเราเนาะแล้วถึงว่าราคาหมูเราจะ คือ ก็เหนื่อยกับราคา แต่ว่าบางครั้งป้าแป้งก็ ต้องอดทนเนาะค่ะเนาะเนี่ยอันนี้ก็คือ มีคนจองแล้วนะคะ18ตัวนะตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะเขายังไม่มาเอาเนาะ ก็ให้กินอาหาร เบอร์1ไปแล้วนะคะเลียรางก็ ให้กินอาหารเบอร์1ไปแล้วนะคะ18ตัวที่เขาจะมาเอาเนาะ ก็ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้เขาจะ กินน้ำเยอะนะคะเขาร้อนเขาจะกินน้ำเยอะเขาจะไม่ค่อย ได้ กินอาหารเยอะเท่าไหร่ ตอนนี้น้องกินอาหาร เห็นไหมคะตัว เขายังไม่เอาแต่ว่าตัวใหญ่มากเลย สำหรับคลิปนี้นะคะ อัปเดตน้องหมูที่ขาบวมปรากฏว่าเขารอดนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะ ตัวโตได้เท่าไหร่เนาะคอยดูกันต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องลอล่าสาวบ้านนานะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาติดตามน้องลอล่านะคะ น้องลอล่าจะอัปเดตการเลี้ยงหมูต่อไปนะคะ ขอให้ชาวหมูของเราสู้ๆนะคะ สู้ถ้าเราถอยเราถอยเรายอมแพ้ มันก็อาจจะทำให้ เรารู้สึก เหมือน พูดง่ายๆเหมือนเราสิ้นหวังล้มละลายนะคะ แต่ถ้าเรามีกำลังใจแล้วก็สู้ต่อรับรองนะคะว่า น้องหมูจะต้อง มีสิ่งดีๆตอบแทนเราแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ เพื่อนๆขอบคุณมากค่ะ